สวัสดีจ้าทุกคนค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วเด้อค่ะ มื้อนี้สิมากินนี่ หมูกรอบนะคะพี่น้อง หมูกรอบห่อเด้อค่ะ กับไก่กรอบนะคะ ทุกคนค่ะ มาแซ่บๆนำกันเลยค่ะ กับสาวหวานเย็นพาแซ่บ หั่นไปนำ ห่อไปนำเลยค่ะ พี่น้องค่ะ มันกรอบจึ้งเด้อ คิดซะว่าเป็นซอยจุ <laughs> เนาะพี่น้อง เดี๋ยวหั่นไปนำ กินไปนำเนาะพี่น้อง ห่อไปด้วยนะ หั่นไปนำ ห่อไปนำพี่น้องค่ะ มาแซ่บๆนำกันเลยค่ะ ฉ่ำๆเลยพี่น้อง น้ำจิ้มนี่ก็ตำเองฉ่ำๆเลย ให้เบิ่งค่ะพี่น้อง ให้เบิ่งใกล้ๆ ยั่วๆ ยั่วขนาดนะคะทุกคน ราดเข้าไปเลยค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวนะทุกคน น้ำจิ้มมันจึ้งค่ะ แซ่บหลาย กรอบ ไป ต่อพี่น้อง มันแซ่บ หั่นไปกินไปพี่น้อง หอมหอม คำนี้จุเอาเนาะพี่น้อง จุเอา ซดไปเลยพี่น้อง แซ่บเด้อ สิบอกให้ หมักอย่างดีนะพี่น้อง ถ้ามันแซ่บหลาย อันนี้เป็นไก่ อกไก่เขาบ่ต้องหั่น ฉีกจุได้เลยพี่น้อง ดูความฉ่ำของน้ำจิ้มเรา ตานาย แบบ มันแซ่บหลายทุกคนค่ะ ไป ต่อไปทุกคน แต่ให้เปรียบเทียบไก่กับหมู หมูคือที่สุด มุมหน้าบ้านคือเก่าเด้อพี่น้อง ก็สิมีเสียงจวดจ้าดนะคะทุกคนค่ะ คือน้ำจิ้มมันก็ฉ่ำนะทุกคน แซ่บ